หยอกเล่นมันทำให้เป็นหรอกนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอน บีบ็อกเสียงน้ำนะครับ บีบ็อกเสียงน้ำ ทำไง ไปดู
ฉันหิวอ่ะ แวะหาอะไรกินก่อนกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ดูก่อนนะครับ เอาไหม
กินด้วยกันไหมแล้ว
คุณกินเถอะ
เฮ้ยกินด้วยกันเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองถือว่าขอบคุณที่มารับ
ไม่เป็นไรผมยังไม่หิว
ไม่หิวจริงอ่ะ ไหนเมื่อกี้บอกไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อันดับแรก มีแค่สองวิธี
กินเถอะ
ถ้าคุณไม่ทำตามผม คุณจะไม่ได้ แต่คุณจะได้เป็นเสียงนี้
เสียงกบร้องเนี่ยนะ ถอดสูทเถอะเก๊กอยู่นั่นน่ะ
เป็นเสียงนี้ แต่ไม่ได้เป็นเสียงน้ำ แต่ถ้าเสียงน้ำจริงๆ อย่างนี้
เดี๋ยว ใช้มือ แล้วก็จกขึ้น
หรือจะทำแบบนี้ก็ได้
อย่างนี้ แล้วก็ปั้น จิ้ม เอาน้ำชุ่มๆแซ่บ แล้วก็
แต่ผมไม่ถนัด ผมถนัดแบบนี้
ดินคะ เย็นนี้คงว่างแล้วนะคะ
กินยาก่อน
คงไปไม่ได้ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปล่ะคะ
เดี๋ยวไว้ถ้าผมว่างผมจะรีบบอกนะครับ ขอตัวครับ
ทำไมต้องหนีหน้ากันด้วยคะคุณชนินทร์
ไม่เอายานวดให้ดิฟด้วย
เอาไปพ่ออ่านดูไปตามองไม่เห็น